สวัสดีค่ะบ้าเกมเมอร์ในเกมนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ Epic Q นะคะในมินิเกมชื่อว่า ยู ซี Run นะคะใน อี พี ที่สามมั้ง นะคะก็ ก็รู้ trick อะไรมาเยอะนะ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่ว่ากันมานะคะ ว่าให้ใส่ light map ด้วยนะคะ ของพี่ซีโร่คิงเนอร์นะคะ ก็ไปใส่มาแล้วนะคะ แล้วก็ให้ craft อะไรอย่างนี้นะคะ
เบาไว้ปิงเบาไว้
ก็เดี๋ยวจะ คราวนี้จะลอง เล่นให้สุดฝีมือแล้วกันนะคะ ถ้าตายก็ขออภัยกันด้วย เพราะว่ายังเล่นไม่เก่งจริงนะคะ นี่มันต้นซากุระหรือเปล่าเนี่ย สีชมพูบานเย็น <laughs> บานเย็น แอปเปิลนะคะ เราได้แอปเปิลมาแล้ว แล้วเราก็เจอวัวนะคะ ก็มีโอกาสที่เราจะได้หนังวัวก็ทำที่ enchant นะคะ เดี๋ยวเราทำ ไม้ก่อน โต๊ะครับ โอ้ย มันชอบเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะหัวร้อนเองก็ได้นะคะ
ขอขอก่อน
เพราะเมื่อกี้เนี่ย
ขอ
เออ
ขอก่อน
เล่นเบสบอล <laughs> แหละ โมโหนะคะ โอเค
ขา
ตัด
ขา
โอเค ระวังเดี๋ยวตก ตกแล้วจะเจ็บ โอเค เราเจอโคนะคะ เอาไปเพื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราขุด
ขา
หินนิดนึง
ขา ขา
แล้วก็ฟาร์มเนื้อนิดนึง
โบ
ชึบ ชึบ ชึบ
ขาขา
เจ้าวัวซ่า
ขา
เห็นดอกเนื้อเลย
ขาขาขา
thank you
ขาขา
หาถ้ำสิ โอ้ โห เราเจอถ้ำแล้ว
ขาขาขา
ใช่ไหม
ขาขา
light map มันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ มองเห็นง่ายไม่ต้องมา ไม่ต้องมาปักท็อตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ นี่มันถ้ำปะเนี่ย นี่ไง
ขา
นี่ไง spawner what the
ขา
what the
ขาเข้ามา ขา ขา
ซอมบี้บ้า
ขา
เยี่ยม โอ้ยแหลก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 
ขาขาขา
โอเค
ขา ขา
เอามาให้หมด
ขา
โอ้ ไปบนก่อนละกันเผื่อจะเจอ ไอรอนอะไรอย่างนี้นะคะ ชึบ จมน้ำมา มีอะไรไหม
ขาขา
เอส สาม
ขา
เอส สาม ดูเราต้องไป
ขา
วาย สิบสอง นะคะ
ขา
ไอ้ซอมบี้เอ้ย อุดก่อน บ๊ายบายซอมบี้
ขา
ขอดิ่งไป วาย สิบสอง
ขา
ละ
ขา
มันจะถึงไหมเนี่ย
ขา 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 ขาขา
เยี่ยมลาพิษ ทีนี้เราก็ enchant ชุดได้แล้ว ดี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  โอ้มีคนตายไปศพแล้วนะ โอ้ขุดกาเวลได้ลูกธนูด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้แล้วเนี่ย งั้นเราก็ต้องขุดเยอะๆเลย
ขาขา
สองโอ้โห diamond
ขากันขาขา
diamond diamond diamond
ขาขา
ขุดไป
ขา
ขุดไป สุดยอด คนเล่นเยอะ
ขานะขา
ส่วนใครที่รู้วิธีเล่น UHC Run แบบ เทพๆก็ส่งวิธีการเล่นมาหน่อยนะครับ อยากอยากเก่งเหมือนกัน <laughs> เล่นไม่เก่งเลยนะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์มาก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะมากพอสมควรเลยนะที่วิธีการแนะนำนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะที่แนะนำ Resource Pack Light Map มานะคะ ของพี่ซีโร่คิงเนอร์ก็ขอขอบคุณพี่ซีโร่คิงเนอร์ด้วยนะที่ทำ Light Map มาให้ได้ใช้กันนะคะ ก็ ไปไปต่อ อุ้ยทำไมเพชรเยอะจังเลย ทองด้วยดีใจ ดีใจ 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 ขุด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 เยอะๆขุดเยอะๆ เท่าไหร่ละสิบสองโอเค ได้เยอะอยู่ ประมาณยี่สิบอย่างเงี้ยอยากได้ประมาณยี่สิบกว่าๆมันน่าจะโอเคนะ ชึบ ชึบ เราไม่มีอ้อยนี่หว่า เราไม่มี sugar cane เดี๋ยวค่อยขึ้นไปหาแล้วกัน ได้ทำตัว enchant อีกสิบสี่นาทีอะขุด ขุดแร่สักประมาณสิบนาที แล้วก็ ขึ้นไปหาของก็สี่นาทีแล้วกัน ไว้ห้าสิบนี่ถือว่าของเยอะแล้วนะเนี่ย แล้วเรายังไม่เจ็บปุเจ็บบาดเจ็บด้วย ฟาร์มเยอะๆอ้อแล้วก็มีคนบอกว่าอยากเล่น อยากเล่นกับแป้งก็หลายคนนะคะ ใครที่อยากเล่นนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ ก็ add Garena มาด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ไว้ใต้ลิงก์ description นะคะ แล้วก็อยากเล่นอะไรนะคะ ก็ทักกันมาใน Garena เลยนะ ไม่หยิ่งนะ ตอบหมดทุกคนนะ ยกเว้นคนที่ชอบ ทักมาฝัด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 มานะ มันน่ารำคาญ <laughs> วิ diamond ยี่สิบสามคนแล้ว ตายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เขาตกลาวาแน่เลยอะถึงได้ตายแบบทีทีอะไรเงี้ย เอ่อ เหล็กพอละ อยากอยากได้เพชร ตรงนี้เหล็กเยอะมาก อุ้ย ไอ้พี่ creeper พี่มาทำอะไรแถวนี้แล้ว อุ้ยเสีย damage เลย ไอ้ creeper เสียไปตั้ง เสียไปตั้งครึ่งหัวใจเนี่ย โอเค ขุดเพชร ยี่สิบสอง อันแล้ว สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราค้าถังน้ำก่อน ถังน้ำ เพื่อจะได้ไปทำ อ่า เผื่อลาด ลาดตรงลาวา แล้วก็ได้ obsidian มานะคะ แล้วก็ขุดเลย โอเค เพชรเยอะเบย ตึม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  ชึบ ชึบ ยี่สิบหก อันแล้ว โอเค เรามีเวลาอีกประมาณ แปด นาทีในการค้นหาของในถ้ำ แต่ว่าเราก็เริ่มลงตัวแล้วแหละ เหลือแค่หา obsidian ก็พอละ โอเค ไปลงไปหา obsidian ดีกว่า เราต้องลงไปให้สุดถึงล่างสุดก่อน สี่สิบสี่แล้ว ขุดเพชร โอ้ เรารวยเพชรแล้วนะเนี่ย เพชรเยอะมาก แต่เราไม่มี obsidian ขุดไป ตึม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 โอเค เราเหลือเวลาอีกประมาณเก้า เอ้ย เจ็ดนาทีนะคะ ในการขอหาของในถ้ำ เราใกล้ถึงแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบ สิบเก้า นี่ไง ชึบ เอมเมอรอน เอามาทำไม ขุดไปแล้วกัน เห็นไหม เอมเมอรอนไม่ออก แย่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  โอ้กอด ทำไม emerald มันเยอะอย่างนี้ ขุดไปเลย ขุดเล่นๆ ขุดให้เสียเวลา obsidian เดี๋ยว obsidian จุดกูจะมาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ยเรามีเรามีครบแล้วเนี่ย เราได้ตัว enchant ละ แถมเวลายังยังไม่เหลือสี่นาทีด้วย แต่ยังมีเราก็มีเวลาค้นหาของอีกตั้งเยอะแยะ เพชรเยอะเนี่ย เพชรเยอะ เพชรเยอะ สี่สิบ ก็ดีนะ จะได้ทำดาบชาไปเยอะ โอเค เดี๋ยวเราทำ เอ่อ ที่ขุดเพชรก่อน มันจะได้เต็ม speed ปรูสองอันได้ดาบหนึ่ง ดาบ sharp สอง ดาบ sharp เอ่อ ดาบ sharp สาม น้องบอกว่าดาบ sharp สามเนี่ย ถือว่ากำลังดีเลย ให้รีบใช้ดาบ sharp สามดีกว่า อ่า craft ชุดไปเลยแล้วกัน แต่ต้องเหลือเพชรไว้สองอันด้วย เพื่อทำที่ เอ็น เราได้ดาบอีกอันนึงแต่ไม่น่าจะพอหรอก เต็ม speed อืมเต็มกำลังชุบอืมชูอันนี้ obsidian จะมีลาวาไหมเนี่ย ไม่มีหรอก ชึบอือหือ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 โอเค สี่อันละ ไม่น่าจะต้องอะไรแล้วนะ
แป้งเนี่ยคิดเสร็จแล้วบอกมาทีนะ
อืม อีกแปดนาที เอ้ย ไม่ใช่ อีกสี่นาที เดี๋ยวเราต้องรีบขุดแล้วก็รีบขึ้นได้ละ ทองยังไม่พอเลย ได้ทองไปทำแอปเปิล ขุดทองเยอะๆ ขุดทอง emerald มันเยอะมากเลยนะเนี่ย อุ้ย emerald ได้เวล อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เพิ่งรู้ เพิ่งรู้เลยเนี่ย โอเค เราขุด lapis ตายไปอีกแล้ว น่าจะพอแล้ว แปดสิบเก้า อันเนี่ย enchant อะไรเยอะ ชึบ emerald ตรงนี้เราได้แบบ แบบ biome ดีมากๆเลยนะเนี่ย เป็นถ้ำที่ ถ้ำที่ดี <laughs> เราเจอท่านพี่ครีปปี้อีกแล้ว ทึม ชดึมชดึม
ปิง
ขุดทองเยอะๆ
ปิงมานี่เดี๋ยวปิง
ขุดป้าย ชึบชึบ
ฮะ
โอ้
ไม่ให้ปิงเถอะหมาม่าจะถ่ายรูปปีโก้
โหท่าน ท่านพี่แมงมุมท่านพี่แมงมุม
แป๊บนึง เถอะนี่ นี่นี่เถอะนี่ เถอะเถอะเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องใช้เหล็กด้วย โอเค
ให้ปิงปิงก็ขยับกล้อง
เราได้เพชรเพชรเยอะละ
ปิงปิง
เจ็ดอัน แต่ชาร์จสามน่าจะพอแล้วนะ โอเคอุ้ยแหลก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  โอ้ยกาลิน่าทำกันทำไม ขึ้นเลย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 อีกสองนาทีเองอีกสองนาที ฟึบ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  เราต้องขึ้นภายในเวลาสามสิบวิ เพื่อค้นหา sugar cane แล้วเราก็จะได้ที่ enchant อีกยี่สิบวิยี่สิบวิเราอยู่ที่ Y หกสิบสี่แล้ว ตอนนั้นเราอยู่ที่ Y ประมาณเท่าไหร่นะ Y แปดสิบปะ แต่น่าจะถึงแผ่นดินแล้วแหละ อีกสิบวิ โอ้ยเราเลยเวลาในการ โอเคเราถึงแผ่นดินพอดี สองหนึ่ง โอเคทันเวลา กินเนื้อ ตามหา sugar cane โลด sugar cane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  อันนี้เราอยู่ใกล้ border border เราต้องหนีก่อน อีกห้านาที เรายังค้นหา sugar cane ไม่เจอเลย ยี่สิบหกอัน เดี๋ยวเราต้องหาแอปเปิลด้วย sugar cane มันจะอยู่ตรงน้ำอ่ะ โอ้ย อันนี้เราก็ได้ biome เกี่ยวกับแร่เยอะเกิน
แป้งถ่ายใกล้เสร็จแล้ว
อืม
ใกล้เสร็จแล้วบอก
แม่เจ้า อีกสี่นาที อีกสี่นาที ตีหมูก่อน ตีวัว ตีวัว หา sugar cane ไวเข้า ไวเข้า โอ้ย ทำไมหายากเลยนี่ไง biome เนี่ยน่าจะหาง่ายอยู่ ง่ายอยู่ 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 โอ้ย พันลิ้นพันลิ้นพันลิ้นพัน หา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  มองดีๆ มองดีๆ ต้องการ sugar cane สักหกอัน แค่หกอัน เฮ้ย เฮ้ย มันหายากจังเลย ไหนนี่ sugar cane อีกสามนาที เฮ้ย ไม่รอดแน่นอน ไม่รอดแน่นอน
รอ
หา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 
รอ รอ
sugar cane sugar cane sugar cane หาตั้งนาน ที่สุดข้าก็เจอ sugar cane แล้ว
รอมานี่มา
มีเยอะเลยเยี่ยมขอบคุณมากนะครับ
รอ
sugar cane
รอ
sugar cane sugar cane
รอมานี่รอโก้มา รอ รอ
ครับให้ไวครับให้ไวครับให้ไว โอ้ยโอ้ยแหลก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 
โก้รอ
เยี่ยม ดาบ
โก้มานี่
ดาบสี่อัน เอ่อเอ่อ sugar cane sugar cane sugar cane เอ่อสมุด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 สามเล่ม
เหรอครับ
โอ
มานี่มา
เค
มามา
ครับผม
มามา มา
ที่ครับให้ไว
นี่มา
หรือเปล่าเนี่ยละครับไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่มีครับ
สมุดเล่มเดียว โอเค
ชื่อนี่ครับ
ชิมเยี่ยม
หาพี่เขียน ได้ครับ
ชึบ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 เออครับชึบครับ
โก้
enchant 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 enchant
โอ้เฮีย
ชึบชึบชึบ
ชื่อปิงครับชื่อปิง
ชึบ
ครับครับ
เยี่ยมครับ
โก้มา
เออเออสามอัน sharp สามสุดยอด เราได้แล้ว เออเออแอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง โอเค แล้วก็เดี๋ยวทำอะไรนะทำอะไร เราต้องทำเอิ่ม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  ทำไมตอนนี้มันจึงมาลืมทำดาบจะพอไหมอีกสองอัน
มีครับ มันเป็นเกี่ยวกับชุดไอ้
โอ้ยทำผิดอีกไม่
ยูคีอะเฮีย พวกแปลงร่าง
ไม่เป็นไร พอแล้ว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 
อ่าที่มัน ใช่ใช่ที่มันใส่การ์ด
พอแล้ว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  รีบไปรีบไปรีบไป
ใช่ที่เข้าไปในกระจกได้เฮียที่แปลงร่างแล้วเข้าไปในกระจกอะ
ชึบ
เออผมมีเฮียแล้วเพื่อนมันมาขอเล่นที่บ้านผมทุกวันเลย
ชาร์ปสามชาร์ปสามชาร์ปสาม
พอผ่านไปสองสามวันปุ๊บของเล่นผมแม่งก็หายไปเลยเฮีย
ชึบ เอิมจังหวะนี้ก็
เป็นชุดไอเฮียมา มามากันสี่
เราก็รอ ผลงานของเราละกันนะจ๊ะ
มากันสี่ห้าคนไอเฮียแม่งเอาไปคนละชิ้นเลยเฮีย แม่งเหลือให้ผมชิ้นเดียวคือการ์ดไอเฮีย
ปับปับ
เปล่าเฮียมันมาเป็นชุดมันมีหลายอย่าง
โอเค อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
แล้วแม่งก็เอาไปหมดเลย
รอ โอเคเราเหลือห้าวิสี่สามสองหนึ่ง
แล้วมัน
กินได้เป็นรอ
นั่นแหละ อืมสวยแล้ว
ใครมาใครมาฆ่าหมดนะเว้ย
สวยแล้ว ปากคำมึงสวยแล้ว
ฮ่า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 เลือดเราเต็มเลยนะเนี่ย ตอนนี้คือเลือดเราเยอะสุดหรือเปล่า
ครับ ยูยูเฮียยูยูคิ
เออเออเอิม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 
ยู ก็นั่นแหละ เออผมผิดปะวะ เออช่างแม่งเลยเฮีย
โอ้ยกินแอปเปิลทองเสียเปล่าเบย ไม่เจอคน เฮ้ยเพื่อนๆจ๋าอยู่ไหนขอมาคิวหน่อยนาย นายนายขอคิวหน่อยนาย
หอยฮะ ปิงป่องช่ายเฮีย
เอิม
ปิงป่องช่าครับ ครับ
โอ้ยเหลือสิบเจ็ดคน โอ้โห คิวรัวๆ โอ้โห คิวรัวๆ เจอแล้ว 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 ไม่ เอ็นใช้ไม่เต็มด้วย เอ็นใช้ไม่เต็ม เอ็นใช้ไม่เต็ม เยี่ยมคลัช
ห้าดาวครับห้าดาว
เฮ้ยมันมีเป็ดตกปลาว่ะมันมีตกปลา
ห้าดาว
เป็ดตกปลา มันเป็ดตกปลา
ช่างแม่งเฮีย
เป็ดตกปลา ถนัดไม่ถนัดเป็ดตกปลาว่ะ มันเลือดเหลือห้ามันเลือดเหลือหก เจ็ด
เฮียผมคะแนนน้อย นำเลยเนี่ย
อุ้ยกินแอปเปิลทองก่อน
เฮ้ยบักพันมึงลงคิวไปดิ พันมึงลงคิวไปเลยพัน
ชึบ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 
เฮีย ถ้าผมชนะเราได้อะไร
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ไม่
เอารัวๆโอ้โหจะตายจะตายจะตาย คือหัวใจ แม่เจ้าแม่เจ้า
ครับผม
อุ้ยมาจ้า ตาย ตายอีกแล้ว โอเคนะ ก็ขอขอบคุณนะทุกคอมเมนต์ที่สอนกันมาด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าทำดีขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ อุ๊ย แร่อย่างเยอะ โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าจะเล่นอีกทีทีอีกที อี พี หน้านะ ก็ไปละ บ๊ายบาย